ใช่ว่าจะมีผลงานโกอินเตอร์ที่แดนมังกรอย่างเดียวนะคะสำหรับนางเอกสาวร่างเล็กไซส์มินิอย่างออมสุชาล่าสุดบอกเลยว่าขอตั้งหน้าตั้งตาเลยลุยธุรกิจที่เมืองจีนค่ะ
ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแฟนคลับก็เยอะอยู่แล้วงั้นอย่าอยู่เฉยเลยดีกว่านะคะรับงานแสดงไปด้วยค่ะแล้วก็ขอลุยธุรกิจร้านอาหารที่เมืองหางโจวหลังจากเริ่มกรุยทางให้กับตัวเองมาก่อนหน้านี้แล้วกับร้านเสื้อผ้านั่นเองค่ะเธอบอกเลยว่าเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างยากนะคะแต่ว่าโชคดีหน่อยที่เธอเองเนี่ยมีหุ้นส่วนเป็นชาวจีนก็คอยดูแลประสานงานให้และหวังว่าธุรกิจใหม่ในแดนมังกรนี้จะต้องไปได้สวยค่ะ
จริงๆเรามีร้านเสื้อผ้าอยู่แล้ว แต่ว่าล่าสุดก็เพิ่งไป เซ็นสัญญาที่นู่นพอดีจะทำร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้จะไปปักหลักที่หางโจว <laughs> เขาเป็นเหมือนพิธีกรค่ะ พิธีกรคนจีนที่มีชื่อเสียงที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนก็ได้รับการแนะนำจากโปรดิวเซอร์ที่สถานีโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เหมือนแนะนำให้รู้จักกัน ก็เราก็เลยมาเป็น partner กัน
น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เรียกว่ากระแสออมเนี่ยก็แรงอยู่ทีเดียวที่เมืองจีนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำธุรกิจนะก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับเธอค่ะ
ค่ะ